เคครับ วันนี้เราก็อยู่ในช่องโชคดีก็คนมันหล่อครับ แต่กูไม่หล่อหรอกเพราะกูไม่เห็นมีใครหล่อเลย แต่คือเราจะมาเล่น mod ใน Minecraft ก็คือ Skibidi Toilet แปะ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 ไม่ต้องแปะด้วยวะ อย่างแรกเราต้องใส่ชุดเก่าก่อนครับ ใส่ทำไมไม่รู้เดี๋ยวกูจะใส่ อย่างแรก อย่างสอง อย่างสาม อย่างสี่ อย่างโอม แล้วก็ ใส่ทำไมไม่รู้อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเอาเก็บสิวะ เก็บ ยังไงวะ โอเค ยังไงวันนี้เราก็จะมาเล่นนะครับ โอเค เล่น นี่ไง ทุกคนอาจจะไม่เชื่อ แล้วก็เราจะเอาไททันอะไรดี ใครจะเอาไททันทีวีแมนกดไลค์นะครับ หรือใครจะเอาไททันคาบิล่าแมนกด sub หรือจะเอาไททันสปิเกอร์แมน คอมเมนต์ไททันสปิเกอร์แมน แบบทุกคนต้องคอมเมนต์น่ะ แต่ไม่เห็นมีใครคอมเมนต์ช่อง โอเค เรา จะเอา ตัวเหี้ยอะไรดี มา แรกก็จะเป็นไททันสปีกเกอร์แมน ไอสัตว์เอ้ย เฮ้ย โอเคไม่เป็นไรกูเอาร่างเหี้ยอะไรมาเนี่ย no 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 ผมต้องเอาร่างนี้มาไม่หาก ไม่ร่างไหน ก็เอาคิริโตะมา โอเคผมจะเริ่มเป็นคิริโตะก่อน คิริโตะจัดการมัน จัดการมันมันจะจัดการได้ไหมคิริโตะ กี่ตัวจะจัดการไททันสปีกเกอร์แมนได้เพราะว่าไอ้สัตว์แม่งเลือดเยอะเพราะว่าไททันต้องเลือดเยอะอยู่แล้ว รถเชี่ยอะไรวะน่ะนี่มันรถในตำนาน หรือว่าช่างแอร์จะมาซ่อมแอร์ ช่างแอร์ในตำนาน ไปเลยสงสัยยังอมจะมาแล้ว โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาไททันทำไม่ได้ไหม กูเอากลิ่นมานี่หวะ โอ้ยกูเหี้ยเลยแบบไม่รู้อ่ะแต่กูเอาไททันสปิเกอร์แมนไททันทีวีแมนส่งมา มาแล้วมาแล้วร่างเท่ไหมครับ เท่ไหมครับเราจะดูร่างไททันทีวีแมน อัปเกรดไททันซีนีมาแมนครับ เป็นไง จากการได้ผล แล้วส่วนกูเอากลิ่นซิกบิดี้ดอบดอบดอบเย็ดเย็ดมาทำไมวะ เฮ้ย ไม่รู้อะ แต่ที่เรารู้ก็คือ ผมจะต้องทำจริงๆครับ ฮ่าฮ่าฮ่ากูจะไปจัดการมึง เฮ้ยนี่มัน EP ที่42หรือเปล่าน่าจะใช่ เห็นไหมมันเดินเหี้ยไม่รู้อะ ลำแสงพิฆาตดวงตา เราจะเอาไททัน นี่ ไอสัตว์กูเอากลิ่นมาอีกแล้ว สงสัยต้องอ่าน อุ้ยไงไททัน อุ้ยเชี่ย โอ้ยสัตว์เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไททันทำไม่ได้ทำอะไรน่ะ เฮ้ยคนเกย์ทำไมอ่ะคนชอบเกย์ เฮ้ยคนที่ใส่ไม่ดีเลยคุณทำไมชอบเกย์ ไททันคาเมล่าเป็นเกย์เหรอ
เดี๋ยวเก็บของเล่นไปนอน
เฮ้ยไททันคาเมล่าเป็นเกย์ ไททันเป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับเป็น ไททันคาเมล่า โอ้โหกูก็มาสู้แล้ว ไททันทีวีแมนจากการ มาเราจะดูไททันทีวีแมนสายลำแสงไหม ไททันคาเวล่าแมนโดนโจมตี เฮ้ย เป็นไงอุ้ยสัส เดี๋ยวเราจะไปหาร่าง ร่างดีๆ ร่างนี้แหละ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เป็นไง มีเพลงครับ มีเพลง นี่ไงครับ เจอแล้ว ไททันคาเมล่า จงมา นี่มันชอบมาโจมตีกัน สงสัยต้องเอาไททันคาเมล่าแล้วสิ นี่ เพลง นี่ผมไม่ได้เปิดนะ ชิมิโตะคงจะเหนื่อยน่าดู อุ้ย ไอ้สัตว์ ร่างเท่ไหมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ โอเค บ๊ายบาย ไททันทีวีแมนพูดอะไรหน่อย พูดอะไรหน่อยสิ พูดอะไรหน่อย ก่อนที่จะจากลา โอเค มันพูดเหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ย บาย บ๊ายบาย โอเค โอเค บาย บ๊ายบายทุกคน เจอกันใหม่ เฮ้ย โอเค บ๊ายบายทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า